โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านอินทนิลนะครับ วันนี้นะครับวันที่1นะครับก็ ร้านอินทนิลนะครับแจกกาแฟฟรีสำหรับไรเดอร์นะครับเพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับไม่ได้แจกทุกคนนะครับเดินเข้ามาแล้วได้เลยไม่ใช่นะครับต้องได้รับออเดอร์นะครับแล้วก็พนักงานเขาจะแจกกาแฟคนละ1แก้วนะครับถ้ารับทั้งวันก็ได้กินทั้งวันนะครับเอากันตาค้างไปเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับก็ เป็นกาแฟที่ทางอินทนิลแจกให้ไรเดอร์ทุกคนนะครับสำหรับไรเดอร์ที่มารับออเดอร์ที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สาขา อะไรผมลืมแล้วเนี่ย ปั๊มบางจากนะครับตรง ห้าแยกปากเกร็ดนะครับ ก็ต้องขอบคุณ อินทนิลนะครับสำหรับ กาแฟแก้วหนึ่งครั้งนี้นะครับก็วันนี้นะครับวันที่1วันแรงงานนะครับก็แจกวันเดียวนะครับไม่ได้แจกทุกวันนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปกินกาแฟก่อนนะครับเพราะว่าไม่เคยกินด้วยนะครับแล้วก็ไม่เคยสั่งด้วยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก็น่าจะอร่อยอยู่นะ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ